วันนี้ลุงใหญ่พาชม คลองชลประทาน ซึ่ง มีถนนขนาบน้ำ สองฝั่งนะครับ ลุงใหญ่พาชมเพราะว่า อันนี้เขาทำถนนใหม่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งกำลังทำอยู่ ลุงใหญ่ชอบ ชอบบรรยากาศที่มีน้ำ น้ำอยู่ตรงกลาง เป็นคลองส่งชลประทานใหญ่มาก คลองกว้างมาก ลึกมาก ครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ลุงใหญ่เคยมา ล่องเรือ ไม่ใช่ล่องเรือ ล่องกะละมัง ห่วงยางกันที่นี่ครับ แม่บรรยากาศมันชวนให้ถ่ายอะ ถ่ายทำ ชอบจริงๆครับ ชอบอีตรงที่ว่าเขาสร้างถนนฝั่งนู้น คราวนี้เราก็จะขับกันสองฝั่ง ไม่ต้องมานั่งหลบหลีกกัน อาจจะเป็นวันเวย์ ขับฝั่งนู้นบ้างฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนู้นไปฝั่งนี้กลับ หรืออะไรสักอย่าง ว้าว น้ำลึก คลอง กว้าง กว้างมาก ลึกมาก ถนนฝั่งนี้ก็ชักเริ่ม ชำรุดบ้างแล้ว แต่ว่า ฝั่งโน้นยังไม่ได้ ลาดยาง เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมลาดยางแล้ว เขานิยมเทเป็น ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ก็น่าจะทำเป็นคอนกรีต คลองชลประทานนี่ก็ มีคนหาปลาด้วยนะ คนทอดแห โอ้ บรรยากาศดีจริงๆครับ อันนี้เป็นจากเขื่อนปราณบุรี ใช่ น้ำมาจากเขื่อนปราณจริงๆด้วย ส่งมาหล่อเลี้ยง ชาวพื้นราบ ชาวบ้านแถวข้างล่างนี้ กี้ไปบ้าน ลูกศิษย์ โอ้ นี่เขามา มาทำอะไร อ๋อ มาทำ ทำอะไร ทำการลักน้ำ ทำ ทำ เอาน้ำเข้าไร่ น้ำเข้าไร่ ไปหล่อเลี้ยง ตอนนี้แห้งแล้งเหมือนกันนะเนี่ย เอาน้ำเข้าไร่ไปหล่อเลี้ยง พืชไร่เยอะแถวนี้ ก็มีพวก สับปะรดนี่ไม่ต้องกลัว ไม่ค่อยกลัวแล้ง แต่ถ้า มันแล้งมากๆมันก็ตายเหมือนกัน เออ กำลังก่อสร้างพอดีเลยตรงนี้ มีรถแมคโคร กำลังทำงานอยู่ ว้าว วิวสวยมากเลยอ่ะ ทนไม่ไหวอ่ะ ต้องถ่ายให้ดู ฮัลโหล <laughs> น้องเขายิ้มให้ แมคโครครับ มีมอไซค์มาจอด โอ้ มีคนเที่ยวป่า มีคนเข้าไปในไร่ แถวนี้มีปลูกอ้อยด้วยนะครับ อ้อยกำลังต้องการน้ำ นู่นใครกำลังเล็งอะไร พวกก่อสร้างถนนนั่นแหละครับ อ๋อ นี่รับจ้างถากหญ้า อ๋อ พวกชลประทานครับ พวกทำงานชลประทาน ฝั่งนู้นเป็นอ้อยหมดเลย สับปะรดไม่มีแล้วตรงนี้ ย่านนี้ไม่มีสับปะรดแล้วเป็นไร่อ้อยคอยรัก รถมาจากข้างนอกมาเที่ยว มาดูความเจริญเขื่อนปราณบุรีของเรานี่เองครับ ก็คงจะถึงแล้ว ใช่ไหม ใช่ดิ ทางแยกแล้วครับ แยกนี้ก็มีตลาดนัดด้วย เลี้ยวขวาไปโรงเรียนตำรวจตชด โรงเรียนตำรวจตชด อะไรสักอย่าง ตชดอะไรนะ วังปา ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ โรงเรียนตำรวจตชดวังปา นี่ก็เส้นทางกลับบ้านลุงใหญ่ครับ ถนนนี้กลับบ้าน กลับบ้านครับ ร้องไม่ได้เพลงมีลิขสิทธิ์ เดี๋ยว YouTube ไม่ให้ออกอีก ลุงใหญ่โดน YouTube ไม่ให้ออกไปสามครั้งแล้วนะเนี่ย เพราะไอ้เรื่องร้องเพลงน้ำในลำธารอะไรนั่นก็โดน ยังเปิดเพลงของ YouTube เข้าอยู่ กำลังฝึกอยู่ นี่แยก แยก แยกที่จะไปโรงเรียนตชดเขาเจ้า นะไม่ใช่ เออ ใช่ โรงเรียนตชดมีสองแห่ง สามแห่ง ตชดเขาเจ้า ตชดป่าหมาก ตชดแพรกตะเคราะห์อะไรสักอย่าง ตชดวังปา นี่ทางกลับบ้านแล้ว เอาแค่นี้ก่อน ครับก็เอาแค่นี้กันนะครับ ลุงใหญ่มาคนเดียวขับรถคนเดียว เอ่อ ถึงแล้วจะถึงบ้านลุงใหญ่แล้วออกมาครึ่งทางแล้วถึง บริเวณแถวนี้ก็รถพลุกพล่านแล้วนะครับ ถึง อู่รถ ปราณบุรีเซ็นเตอร์ที่สำหรับซ่อมรถที่ชนกัน ถึง เกือบจะถึงอาสมสุญญตาแล้ว ก็อีกประมาณสักสิบไม่ถึงสิบกิโลแล้วบ้านลุงใหญ่ครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ เนี่ยมือหนึ่งถือกล้อง อีกมือหนึ่งกดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์กดติดตาม แล้ว ใครถือพวงมาลัย ไม่มีคนถือพวงมาลัยครับ รถขับไปเอง ไม่ใช่ลุงใหญ่ใช้หัวเข่าถือพวงมาลัย โอ้ข้างซ้ายเป็นเหวครับ ข้างซ้ายเป็นเหวข้างขวาเป็นภูเขา อ่ะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตกเหวตายซะก่อน จะไม่ได้ไปที่